60 บาท นั่งกินวิวแบบนี้
และนี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงแดงเขียงบิ่นไก่มะระเจ้าดังซอยนวลจันทร์ที่มาของคำว่าเขียงบิ่นเนี่ยบอกเลยไม่ต้องสืบคือหั่นจนเขียงเป็นแบบนี้ครับทุกคนบอกเลยก๋วยเตี๋ยวลุงแดงให้อย่างเยอะลุงแดงเองเนี่ยแทบจะเป็นเซเลบในซอยนี้คนนี่คือรู้จักกันทั้งซอยครับทุกคนคนลองสังเกตตัวมีดกับตัวเขียงเขียงนี่คือบิ่นจะไม่รู้จะบิ่นยังไงและนี่คือเขียงที่ผ่านมานะครับลุงแดงบอกว่าเปลี่ยนมาหลายอันและเป็นแบบนี้ทั้งหมดที่ร้านนะครับจะมีเส้นให้เลือกค่อนข้างเยอะ
เตี๋ยว ที่ ก็ แล้ว เยอะ แล้วนะ แล้วทุก เขียง และ ทุกคน ที่เลย
ขายชามเท่าไหร่พี่
ก็50ครับ
50 บาท
ตุ๋นก็60
น้องตุ๋น60
แล้วแต่เขาสั่ง
ใครที่เคยกินนะครับจะรู้ว่าลุงแดงแบบน่ารักมากได้เผลอชวนแกคุยเลยบอกเลยว่าปากเขานี่คือคุยกันได้ทั้งวันร้านนี้นะครับแนะนำให้สั่งเป็นน้ำเพราะว่าน้ำซุปของเขานะครับบอกเลยว่าอย่างเข้มจากนั้นเราก็จะมาปรุงตรงนี้เลยนะครับ
อย่า มัน น้ำ
feel แบบร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะแล้วที่นั่งของที่ร้านนะครับจะเป็นวิวหลักล้านครับทุกคนโต๊ะคือมาแบบพรีเมียมก๋วยเตี๋ยวไก่หลักสิบแต่วิวหลักล้านครับทุกคนหมายถึงปตทสร้างเป็นล้านเลยครับทุกคนโต๊ะก็จะแบบ
ก๋วยเตี๋ยว
feel introvert introvert นิดนึงนะสั่งมาเป็นบะหมี่แบนนะครับทุกคนคำเตือนนะครับถ้ากินได้ไม่เยอะจริงๆเนี่ยอย่าสรรหาสั่งพิเศษร้านนี้ลุงแดงแกให้แบบจัดเต็มสั่งมาเป็นบะหมี่น้ำนี้ชามแทบจะเป็นหน้าแล้งกันอยู่แล้วแทบจะหาน้ำกันไม่เจอสงสัยน้ำมันจะขาดแคลนนะครับทุกคนบอกเลยครับบะหมี่เขานี่คือนุ่มเด้งมากเลยนั่งมองหน้ากับเพื่อนแล้วจะกินหมดไหมว่าคนแต่จะบอกว่าอร่อยมากๆอันนี้คือผมพูดจากใจถึงที่นั่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแต่อย่าเพิ่งตัดสินกันแค่ที่นั่งครับทุกของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปและที่ร้านนะครับเขาจะมีมะระด้วยนะ
ผม เชียว ตอนนี้ แทบ สง นะ ทุก มาก ถึง คน
เขาหั่นเร็ว
ก็ลองมากินกันนะครับร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงแดงซอยนวลจันทร์
หน้า
22 พิมพ์ไปกินต่อมารอแล้วจ้า
ส่วน